ผมนะซึ่งในวันนี้นะครับผมเราก็จะมารีวิว add-on Swarm Echo นะครับผม ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับผม เกิดในไบโอมหิมะอย่างดีอะถ้าเป็นคนอื่นแบบ ไฟใช่ไหมก็เกิด นะครับผม มันจะมีสิ่งมีชีวิตด้วยนะครับผมเป็นอันนี้คืออะไรอะ Crocodile egg Alligator egg Crocodile egg หนึ่งสองสามสี่ห้า นี่เราจะเป็นรูนะครับผม ลูกงูนะครับผมถ้ามันออกมาแล้ว นี่จะเป็นไข่ลูกงูนะครับ อันนั้นก็คือ Froggy egg ไม่รู้มันต้องวางตรงไหนนะครับ วางในน้ำหรือเปล่า ไม่ได้ ไม่ได้คุณผู้ชม ทำไมอันนี้เบียร์เนี่ย ฟอกเอก ทำไมถึงวางได้ อ่าแล้วไปอันแรกกันนะครับผม ไม่พูดละ มันจะมี เอ ทู เอ เทน ด้วยนะครับ อันแรกก็คือ เอ่อ ไฟเอ่อแมลงม่องมั้ง อันนี้แมลงปีกแข็งหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจครับผมอันที่ อันที่สองก็คือเป็น นางนกนางนวล นี่แน่ อันต่อไป แมลงป่อง ครับผมที่ต่อไปนะครับอันที่สี่ เป็นหอยทากไม่ใช่ อ้าวหอยทากนะครับ ใหญ่เลยค่ะจะบอกเลยนะครับผมว่า จะแรนดอมนะ อันต่อไปคือเทมเพิลคือลูกออสลูกออส ลูกออสมันก็มีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ไหนลูกออส ไข่มันต่างกันอะ เนี่ย ลักษณะก็เหมือนกันชัด นะครับ ใช่นะผม alligator ไม่ใช่อา อานาคอนดาคืองูนะครับผมงูอนาคอนดา นี่จะเป็น คาราบาบ้านะครับผม ก็คือจะเป็นไอตัวนั้นอะ ที่มันถ้าเราเอานิ้วแหย่ไปกรงในกรงในชีวิตจริงอะ เท่ากับนิ้วขาด นะครับอันต่อไปก็คือ Big Frog กบยักษ์ บัตเตอร์ฟลายก็คือผีเสื้อนะครับ เป็นเคสต่อไปนะครับ ก็คือ อ่า แล้วต่อไปหัว frog นี่ก็คือเป็นกบธรรมดา ทำให้แรนดอมไบโอมา ฟ็อกก็ได้ก็คือจระเข้ครับ ไฟไฟแมลงวันนะครับ ฟ็อก ดูกระบ้า เสียงเดี๋ยวก็มาจบ นะ ซึ่งเราจะมีเทพด้วยนะครับ คือคุณผู้ชมสามารถไปดูที่ผมจะแจกลิงก์นะ ลิงก์ description คือมันจะมีสูตรไอเทมอะ ครับ นี่ ใส่เทมโปแล้วนะ ไปละ ต่อไปนะครับผมเป็น โค้ดครับ เป็นหนังอันนี้เป็นหนังจระเข้คอกระไดรีดก็คือหนังจระเข้ นี่จะเป็นคอกระไดเป็นกรงเล็บของจระเข้ครับ นี่ของโคดา อืมไม่รู้อะ ลัมบรย นี่จะเป็นเมือกของหอยทากอะ ดูครับอันนี้ฟล็อกนี่ก็คือเป็น แบบเมือกของกบใช่ไหม อ๋อนะ คือเขาของเจ้า ไม่ใช่ไออันเนี้ยมันคือกระดองของเจ้าหอยทากครับ อ่ะอันนี้คือผมรู้เลยครับเมือกหอยทาก เมือกหอยทาก ซึ่งเมือกหอยทากเราก็สามารถเอามาคราฟเป็น อันนี้ได้นะครับผม นี่เลย เมือกหอยทาก ถ้าเราเหยียบมันจะให้วิ่งเร็ว สมมติว่าเราจะทำเป็นสลัดครับ เราก็ใช้อันนี้ได้ครับผมทำเป็นสลัด ถ้าถ้าเราสมมติว่าเราต้องการพวกเมือกพวกนี้ครับผม เราต้องการเมือกพวกนี้แบบเราไม่สับ เราเราต้องการเมือกพวกนี้มาครับเราแค่ไป ฆ่าหอยทากก็ได้ครับผมเลย ให้หอยทากขับมาเองนะครับ หอยทากอยู่ไหน หอยทาก ดูหน้าบ้านมันแป๊บ อ่านี่ไง ใช่ปะ ใช่ครับผมรอหอยทากขับออกมาแป๊บ อย่างนึงครับนี่ เราสามารถทำให้หอยทากขับออกมาได้ครับ นี่ไง แล้วครับ จะขับออกมา มันให้มัน มันอยากให้มันแบบวิ่งเร็วเลย มันก็ต้องขับออกมาครับ ซึ่งถ้าเราทุบนะครับมันจะ drop อะไรนะ แต่เราก็มาดู ทดสอบกัน ไม่ drop นะครับผมเราแค่ฆ่าหอยทากอย่างเดียวนะครับ สมมติถ้าเราฆ่าหอยทาก เนี่ยครับผมมันจะกัดตัวเราครับ ทำให้เราเป็นพิษได้ครับ มันมันติดกับอยู่กับเราไปแล้วอะ เออทากมันไต่มาหาเราเลย กัดตัว เอาไว้เล่นๆได้ครับผมถ้าในชีวิตจริงผมเอาฆ่ามันก่อนเลย เอามันลงไปก่อนเลย สมมติว่าถ้ามันตายครับผมมันจะไม่ drop โรคหอยทากอะ คือเราต้องหาเบือกนี้เองครับผม อ่ะบางทีว่า drop คุณผู้ชมมันจะ drop หอยก็มีนะครับ นี่มันจะ drop หอย มันเฉยๆ ทุบหอยก็ตามครับ โอเค จะไปไม่ใช่ มันโอกาสน้อยนะ จะ drop เบือก นะครับ ซึ่งนี่คือบล็อกอะไรอะ Glow Flying Glow Dust ก็คือจะเป็นบล็อกหิ่งห้อย อ๋อบล็อกที่หิ่งห้อยอยู่ด้านในหรือเปล่าวะไม่รู้ อันนี้จะเป็นน้ำยาเนาะ น้ำยากบ ไม่ทำอะไรได้ครับ อ่าเราไปดูส่วนของอาวุธบ้างครับผมมันจะมีอันนี้ ครับ นี่นะครับผมแทง คือ เราสามารถสร้างกำแพงได้ครับ ป้องกัน แป๊บเดียวมันก็จะหายไปครับผมอ่าประมาณนี้ ประมาณนี้ นี่จะเป็นกบได้ขบจระเข้นะครับ เจ้าหอกไถทากมันก็อยู่ตัวผมอะ มันจะมีหมวกอันนี้ด้วยครับผม มันจะเป็นหมวกของเออ ไม่รู้นะ ไม่จะไปอ่านเองนะผมเขาให้คอมเมนต์มานี้คือ ไม่ใช่เขาเขาเขาบอกวิธีการคราฟนะผมอันนี้จะเป็นพวกของหอยทากนะครับ บอกไว้ด้านบน ถ้าเราเอา อ่ารองเท้ามันก็จะมีรองเท้ากบนะครับ ดาบไม่มีเนาะ อาวุธไม่มี มันมีเต็มบล็อกนะครับ
เราจะได้เวลานั้นเราจะได้หยิบ นี่นะสมุดหนังสือ
อันนี้เราสามารถไม่สามารถทุบได้ครับ เราพร้อมกับทุบ ขีดทุบได้ครับ สมมติถ้าเราอยู่ในน้ำอ่ะ ในไมน์คราฟอ่ะ เราวิ่งเร็วเลยโคตรวิ่งเร็วอ่ะ เราไปคลิกก่อนนะครับผม คือแค่น่าจะเอาไว้ตบอ่ะ มาเรามารีวิวบล็อกกันอันแรกนะโหจะเป็น ทำซิกเดย์แป๊บ แล้วต่อไปนะครับผมเป็น แบบมัดหยิบก็คือแบบ ไปแล้วนะครับผมส่วนอันนี้ยังไม่ ไม่มี มันมีแบบนี้แทน ต่อไป โคลนเหรอ ทำให้เสียงแบบกึกกึกอะมือเหนียวอะ มันดิ ก็นะครับเสียงก็ยังนะครับผมเพราะว่ามันยังไม่มี ครับ พิกส่งฟิสิกส์ ฟิสิกส์ มันต้องอยู่ ต่อไปเป็นกุ๊กนี่คือเป็นรากของต้นกลาง มันรู้สึกกุ๊กกุ๊กอะก็ยังไม่มีโมเดลบล็อกนะตรงกลาง นี่จะเป็นไมโครนะผมที่เป็นบันได มันก็มีอยู่แล้วอะ ในไงครับเบต้าหนึ่งเก้าจุดศูนย์ มันก๊กดอกระบาดครับ หาบล็อกไม่เจอ บล็อกได้ครับ อะไรประมาณนี้ ต่อไปถ้าผมเป็น ไมโครแท็บดอนะครับ ชุบชุบ เดี๋ยวบล็อกนี้มาแป๊บ โอเค ผมไม่รู้นะเอาบล็อกนี้ไปทับเพื่อนนี่จะเป็นเรื่องหอยทากครับผมรีวิวรอบสุดท้ายเลยรอบสุดท้ายเลย อันนี้ก็เป็น แมคโครแท็บดอนะครับผมเป็นแท็บดอของต้นตรงกลางเนาะ คือเราจะใช้นานอะ แล้วก็มือเปล่า นี่ครับวิธี เดี๋ยวคนอื่นจะบอกว่าเออมันไม่สมจริงเลย อะไรประมาณนั้นไม่ใช่ครับ เราต้องใช้มือเปล่าใช้นานเท่านั้นนะครับ มันจะเป็นไมโคร ไมไมโครโรดเดิร์นะครับผมเลอะกาลาโกกะที่จบดิน วะ อะไรพายฟลาเวอร์ครับวางไม่ได้ ไม่รู้มันวางไม่ได้ ไง วางแบบนี้ได้เอง หายากหายไปแล้วนะครับ ถ้าเราแบบใส่ดอกไม้ได้ไหม มันกลายเป็นพวก ดอกไม้ที่เราต้องการครับ ไม่ได้ ไม่รู้ นะครับผมไม่รู้ละ นี่เนี่ย เนี่ยมันมาจากไหน บทดูอะไรอ่ะ ต่อไปครับ ผลท่านเรียน อ่ามันวางไม่ได้แล้วอะ อยู่ได้อยู่ครับ
มันร้อยเก้าสิบมันไม่ถึงสองโลอ่ะ
อันต่อไประบบ นี่ เป็นแบบนี้ เป็นโคลนที่เกี่ยวกับ โคลน ผสมนั่นนะครับดิน นี่จะเป็นรากจมโคลน เป็นละไม้ขึ้นต้นตรงกลางนะครับ ก็ไม้แพง คือมันเพิ่มอันนี้มาด้วยนะครับ เฮ้ย เฮ้ยดิ แล้วก็ซีดนะครับ ปลูกในน้ำได้ไหม ได้ แต่ถ้าเราใช้กบมันจะเป็นอะไรครับ ไอ้กบอยู่นะเราไม่ผมไม่บินนะ เราจะแบบนี้พอแบบนี้ อะไรประมาณนี้ นี่ จะปลูกต้นกบค่ะ นี่ครับ ถ้าเราปลูกปลูกต้นกลางมาเป็นประมาณนี้ครับ หนาวจังเลย เนี่ยจะมีเถาวัลย์ด้วย มีเถาต้นกลางเหมือนจริงมากเลย อ่ะอ่ะ อ่ะ คือมีหนอนที่จากเตียง เลย เอาวันนี้รากไม่ได้ครับ นี่ครับ เราเก็บกันแล้ว ไม่เกิดตามนี้ ฟังไว้ด้านบนเท่านั้นครับ ถ้ามันเป็นแบบนี้ ครับ พวกจะไปก็คือมันโกกแผ่นครับ ครับนะครับ นี่ไม่มีปุ่มครับ โอเคเป็นอะไรบ้างนะครับผมสำหรับ add-on อันนี้นะครับผม ยาวเลยครับผมเพราะมีหลายบล็อกนะครับสำหรับในวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายอยู่ที่นี่แค่นะครับ